สวัสดีค่ะ มาซ่า วัฒนภานิชนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะคะว่าชาได้ไปทำงานกับตำรวจไซเบอร์มาทำให้ชาเนี่ยตอนนี้ก็ได้เรียนรู้ได้เห็นได้อะไรหลายอย่างเลยนะคะ กับเรื่องราวทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในทุกๆวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่ชาจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของการกดเงินนะคะ เป็นกดผ่านทางลิงก์นะคะ ตอนนี้เนี่ยลักษณะของคนร้ายนะคะที่คิดเข้ามาจะให้คุณกู้หนี้ยืมสินอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเข้ามาในลักษณะของ SMS นะคะ เมื่อเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำตัวเป็นธนาคารนะคะ เพื่อที่จะบอกว่ามาจากธนาคารนี้คุณสามารถที่จะกู้เงินได้แบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ให้คุณกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ ลงไป ที่อันตรายมากที่สุดเลยนะคะก็คือถ้าเกิดยิ่งเขาได้ตัว OTP เข้าไปนะคะเขาจะเสมือนกับว่าคุณมีโทรศัพท์อยู่เนี่ยเขาจะ control โทรศัพท์คุณได้ทันทีเลยนะคะ เงินที่คุณมีทั้งหมดนั้นอาจจะสูญหายไปได้หมดเลย การกดลิงก์เนี่ยมันแป๊บเดียวเองค่ะ คุณใช้วินาทีไม่กี่วินาทีคุณกรอกเสร็จปั๊บปรากฏว่าพอคุณมีเรื่องกว่าคุณจะส่งไปถึงทางตำรวจ ก็ไม่รู้ว่าเงินของคุณหายไปไหนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดนะคะฉันอยากจะบอกตรงๆเลยว่าอย่า กดลิงก์เลยค่ะชาเข้าใจนะคะว่าตอนนี้มันเป็นสภาวะของโควิด ทุกๆคนมีปัญหา ทุกๆคนมี ไม่อยากจะออกไปข้างนอก ทุกๆคนมีอะไรหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น การเงินการงานไม่พออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนเห็นใจกันค่ะชาก็เห็นใจชาก็อยากจะออกมาช่วยนะคะ เพราะว่าชารู้สึกว่ามันก็ไม่ถูกที่อยู่ดีๆ เราเองเราจะมาถูกโกงเงินของเราไปทั้งที่บางทีเราเก็บมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยชาก็เลยคิดว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียงนะคะ แทนตำรวจไซเบอร์ด้วยเพราะว่าตอนนี้ตำรวจไซเบอร์บอกว่า แม้ว่าจะออกมาพยายามประชาสัมพันธ์แล้วก็ตามนะคะ ก็ยังเกิดเหตุเรื่องนี้อยู่ เพราะฉะนั้นทางแก้นะคะฉันอยากจะบอกว่าใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ คุณติดต่อเข้าไปทางธนาคาร หรือว่าทางสถาบันการเงินทางเว็บไซต์อะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มันจะดีกว่าแล้วก็จะทำให้คุณปลอดภัยฉันคิดว่าคำพูดของชาวันนี้ก็คงจะกระจายไปได้ไม่มากก็น้อย อย่าไปเชื่อหลงเชื่อกับสิ่งอะไรที่ให้มาง่าย ๆ หยุดนะคะ หยุดการกดลิงก์ทุกประเภททุกชนิดนะคะ อย่าได้เชื่อใคร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ไปตามที่ถูกต้องตามธนาคารที่ถูกต้องตามที่ควรจะเป็นจะดีที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ